ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะสามข้อแรกที่ส่งเข้าไปนะคะ
สองโครินธ์บทที่สี่ข้อเจ็ดแต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเอง ฟิเลโมนบทที่หนึ่งข้อที่หกข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้การที่ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อจะเกิดผลมาก ในความรู้ซึ้งถึงสิ่งดีทุกอย่างที่เรามีในคริสต์โคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้เขารู้ว่าความล้ำลึกมีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้านะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเราถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเช้าวันนี้สองโครินธ์บทที่สี่ข้อเจ็ดแต่เรามีของล้ำค่าอยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเอง ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ที่เขียนถึงคริสเตียนเขียนถึงลูกของพระเจ้าเราทุกคนเป็นลูกของพระเจ้านะคะดังนั้นเราสามารถที่จะยืนหยัดยืนยันได้ว่าพระเจ้ากำลังให้เราทราบฐานันดรหรือว่าชีวิตที่แท้จริงที่พระเจ้าประทานให้กับเราเรามีทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าเรามีแก่นแท้ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตเราไม่ใช่คนธรรมดาให้เราตระหนักในเรื่องนี้ให้เราเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราแต่เรามีของล้ำค่าอยู่ในภาชนะดินเราต้องคิดเสมอว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีพระเยซูคริสต์มีองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในชีวิตของเราให้เรารับทราบหรือให้เรารับรู้สิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อว่าการสื่อสารถึงความเชื่อของคุณจะเกิดผลโดยการรับรู้ถึงสิ่งดีทุกอย่างที่อยู่ในตัวคุณในพระเยซูคริสต์ฟิลิโมนบทที่หนึ่งข้อที่หกถ้าเราเชื่อว่าพระเยซูอยู่กับเรามันเกี่ยวข้องกับความสมบูรณ์แบบมันเกี่ยวข้องกับพระสิริมันเกี่ยวข้องกับฤทธิเดชอันเลิศของพระเจ้ามันเกี่ยวข้องกับการทรงสถิตเพราะฉะนั้นจงรับรู้ว่าเราเป็นผู้ถือคำสั่งสอนของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าเป็นมรดกที่พระเจ้าให้กับลูกของพระเจ้าถ้าพ่อแม่เรารวยเราก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกใช่ไหมคะเพราะเราเป็นลูกเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกฝ่ายวิญญาณที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นคือเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เราตระหนักเรื่องนี้ด้วย เห็นไหมทำไมเวลาเราเจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายเจอสถานการณ์ต่างๆเราก็จะอธิษฐานเราจะใช้สิทธิอำนาจเราจะใช้คำสั่งของพระเจ้าได้ทันทีฉับพลัน ทันทีทันใดนะคะทุกสถานการณ์ให้เรามั่นอกมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และพระเจ้าทรงรักเรา และพระเจ้าทรงจะตอบคำอธิษฐานของเราด้วย เมื่อเราทุกข์ใจ เมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาเจอปัญหาขวากหนามมากมาย ให้เราคุกเข่า ให้เราออกคำสั่งต่อสถานการณ์ต่างๆ โดยพึ่งฤทธิเดชของพระเจ้าไม่ใช่กำลัง ไม่ใช่ความสามารถของเรา แต่เราจะต้องนะสั่งบ่อยๆ สั่งโดยพระนามพระเยซู ถ้าเราเจอโรคภัยไข้เจ็บ เราก็สั่งให้มันออกไปนะจนมันออกไปนะหรือสั่งให้ปัญหาในมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ถ้าเรามีความเชื่อเราสามารถสั่งภูเขาให้เคลื่อนไป ลงในทะเล วันนี้ถ้าเรามีความเชื่อ ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และพระเจ้าให้เรามีสิทธิอำนาจในการที่จะสั่งปัญหาต่างๆ ให้มันเคลื่อนออกไปจากชีวิตของเราได้ นั่นมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราเชื่อไหม เชื่อไหมว่าพระเจ้าจะทำ เชื่อไหมว่าพระเจ้าอยู่กับเราเชื่อไหมว่าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง ถ้าเชื่อลงมือปฏิบัติ ใช้ความเชื่อ ใช้สิทธิอำนาจ มันเกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณ มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อที่เราเชื่อมต่อกับพระเจ้า ที่เรารู้จักกับพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงมีฤทธิเดชฤทธิอำนาจเพียงไร นี่คือเราจึงกล้าที่จะสั่งผีออกจากคน สั่งโรคภัยไข้เจ็บออกจากตัวเราและกับคนอื่นด้วย สั่งปัญหาต่างๆให้มันมาลายหายสิ้น ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราเป็นผู้ถือคำสั่งของพระเจ้า นั่นคือเรามั่นใจการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในเรา เอเมน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ขอให้เราตระหนักเรื่องนี้ ขอให้เรามั่นอกมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา และเราก็ออกคำสั่งต่อสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา เรามีสิทธิอำนาจ เราปฏิเสธมันได้ เราต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีได้ อย่าไปใช้คำพูดบอกว่าอะไรมันจะเกิดมันก็เกิด คุณกำลังเปิดประตูให้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต เราต้องยับยั้ง เรามีสติปัญญา เรามีฤทธิเดชของพระเจ้า เรามีสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่กับเราให้เรามั่นใจ ถ้าเราเชื่อแบบนี้ตามพระดำรัสของพระเจ้า เราก็จะใช้ความเชื่อของเราอยู่ล่ำไปอย่างต่อเนื่อง จนเรากลับสู่สภาพดี จนเราได้รับคำตอบ จนเราสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง เรามีสิทธิ์สูงขึ้นทางเดียว เรามีสิทธิ์เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีมรดกของพระเจ้า เรามีพันธสัญญาของพระเจ้า เรามีพระวจนะคำของพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ทรงให้เราทราบว่านี่คือพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเจ้า เรานี่แหละพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ให้เรามั่นใจ และด้วยเหตุนี้นะความเป็นเลิศแห่งฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์แทรกซึม อย่าให้แต่มารแทรกอย่าให้แต่ปัญหาแทรก อย่าให้แต่สิ่งไม่ดีแทรกวันนี้ให้เรามั่นใจว่าให้พระเจ้าแทรกแซงแทรกซึมผ่านตัวเรา โดยความเชื่อทุกสิ่งก็เป็นไปได้ทำให้ทุกสิ่งที่เรามีที่เราเผชิญที่เรากำลังทำเนี่ยลุดหน้าทะลุทะลวงทำให้เจริญขึ้นเหมือนท่านอัครทูตเปาโลใช่ไหมคะไปวางมือให้กับทิโมธีอวยพรเขาให้เขารับใช้พระเจ้าแล้วก็ให้เขาเจริญขึ้นหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำนั้นเราจะทำให้สำเร็จผลและก็จะเกิดผลทะลุทะลวงอย่างไม่ธรรมดาเพราะเรามั่นอกมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเรา ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้าพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์กล่าวว่าความล้ำลึกของคริสเตียนและก็พระสิริก็คือพระคริสต์อยู่ในตัวเรา มนุษย์ไม่ทราบแต่ เราต้องทราบในพระคำของพระเจ้าบอกกับเราพระคริสต์อยู่ในตัวเราอยู่กับเราสถิตอยู่กับเราโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่าความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั้นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี
เอเมนชีวิตของเราไม่ได้ว่างเปล่า นั่นคือ เรามีพระเยซูคริสต์มันยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใดๆที่อยู่ในตัวเราให้เราเห็นคุณค่าให้เรารู้ว่าแต่เรามีของล้ำค่าอยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองเราต้องทราบนี่คือพระคริสต์ทำให้เราได้เห็นความเป็นเลิศทำให้เราได้เห็นทรัพย์สมบัติแห่งฤทธิ์อำนาจความรักความสว่างและความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของท่าน ร่างกายของท่านเป็นภาชนะดินก็จริงแต่พระสิริของพระเจ้าอยู่ในวิญญาณของท่านเอเมนเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมีคำสั่งของพระเจ้า เราเป็นผู้ถือคำสั่งของพระเจ้าในการดำรงชีวิตเราต้องเป็นคนที่กล้าใช้กล้าสั่ง สั่งให้ผีออกจากคนสั่งให้ตัวเองสั่งให้ใครก็แล้วแต่ที่เจ็บป่วยรับการรักษาคนอื่นไม่เข้าใจแต่เราต้องทราบดีว่าเราสั่งโดยพระนามพระเยซูไม่ใช่นามของเรา เราต่อสู้กับบาปกับมารกับซาตานไม่ใช่ด้วยนามของเราแต่โดยนามพระเยซูคริสต์ฤทธิเดชของพระเจ้าจะออกฤทธิ์ ถ้าเรามีความเชื่อถ้าเชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง เพราะพระสิริของพระเจ้าอยู่ในวิญญาณของท่าน อยู่ในวิญญาณของเราและพระสิรินั้นแหละท่วมท้นทำให้ร่างกายทำให้ชีวิตของท่านเคลื่อนไปกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้า เรามีความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเรา ให้เรามั่นอกมั่นใจ ให้เรากล้ากล่าวยืนยันเสมอว่าความสว่างของพระเจ้าสง่าราศีพระสิริฤทธิเดชของพระเจ้าอำนาจของพระเจ้า พระคุณความรักของพระเจ้าถูกเปิดเผยต่อโลกนี้ผ่านชีวิตของเรา เราเป็นความสว่างของโลก เรามีฤทธิเดชเพราะว่าพระเจ้าทำงานอยู่ในท่านไงคะ ให้เรากล้าเป่าประกาศถ้อยคำกล้าออกคำสั่งต่อสถานการณ์ที่ร้ายร้ายเราเปลี่ยนสถานการณ์ได้โดยความเชื่อ ในนามพระเยซูคริสต์เราสั่งทำลายทุกแผนงานของซาตานให้มันเป็นโมฆะเลยล้มเหลวไป ออกคำสั่งบ่อยๆขยันออกคำสั่ง ขยันที่จะเชื่อฟังพระคำขยันที่จะใช้สิทธิอำนาจขยันที่จะประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่ออย่าไปประกาศแต่ปัญหาอย่าไปประกาศแต่เรื่องความเครียดอย่าไปประกาศแต่เรื่องโอ้ย เซ็ง โอ้ยเบื่อ โอ้ย วันนี้ขอพระเจ้าช่วยท่านนะคะเราต้องรับทราบว่าเราเป็นผู้ถือคำสั่งของพระเจ้าเราเป็นผู้พระเจ้าได้ทรงทำงานผ่านชีวิตของเราก็ขอให้เราพูดดีๆกับตัวเองพูดดีๆเดี๋ยวออกคำสั่งที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าเผยพระวจนะให้กับตัวเองเผยพระวจนะเปลี่ยนบรรยากาศเรามีสิทธิอำนาจเพราะเรามีพระเจ้า ไม่ใช่คำของมนุษย์ไม่ใช่ตัวของเราเองแต่พระวิญญาณทำงานอยู่ในวิญญาณของท่านให้เราขยันให้เราเชื่อให้เราตระหนักเรื่องนี้และเราก็จะได้รับพระพรถ้ายังไม่ออกต้องพูดจนออกถ้ายังไม่ดีขึ้นพูดจนดีขึ้นถ้ายังไม่เปลี่ยนพูดจนเปลี่ยนเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจให้กับลูกและอย่าลืมนะคะเพราะว่าประสิทธิผลประสิทธิภาพของพระคำในชีวิตของเรามันขึ้นอยู่กับการตอบสนองของเราด้วยถ้าเราเชื่อเราจึงพูดถ้าเราเชื่อเราจึงประกาศสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เรารับทราบ เราต้องตอบสนองถ้อยคำของพระเจ้ามันเกี่ยวข้องกับความเชื่อของเรามันเกี่ยวข้องกับการที่เราให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเข้ามาสถิตอยู่กับเรา ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกและเรียกเรามาเพราะฉะนั้นเราเป็นภาชนะที่มีของมีค่ามีของล้ำค่าอยู่ในภาชนะดิน นะคะโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดก็บอกว่าพระคริสต์ไงคะอยู่ในตัวเรา ให้เรายำเกรงพระเจ้าให้เราเชื่อฟังพระเจ้าให้เราตระหนัก ในเรื่องนี้และเราก็จะได้รับพระพร เราจะเป็นภาชนะที่บรรจุสิ่งที่มีค่าสิ่งที่ล้ำเลิศ พระสิริของพระเจ้าจะทำงานผ่านเราไปสู่โลกใบนี้ไปสู่ผู้คนมากมายขอให้เราเนี่ยเป็นพระพร ขอให้เราที่จะเชื่อในเรื่องสิ่งที่พระเจ้าจะทำพระเจ้าจะทำสิ่งใหม่สิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทำได้ทุกสิ่ง พระคริสต์อยู่ในเราความสมบูรณ์แบบของพระองค์อยู่ในวิญญาณของเราชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าชีวิตและพระสิริของพระเจ้าจะสำแดงออกผ่านทางเราเราต้องรับรู้รับทราบว่าเรามีพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา เรามีของล้ำค่าอยู่ในวิญญาณอยู่ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้น ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระคำที่เราได้ยินพระคำพระคำของพระเจ้าจะเป็นพระสิริของพระเจ้า เป็นมรดกที่พระเจ้าให้เราศึกษาอ่านแล้วก็ไตร่ตรอง รับพระคำของพระเจ้าเข้ามาประพฤติปฏิบัติตามเรากำลังทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเรากำลังเคลื่อนไปกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราอย่าประเมินพระคำของพระเจ้าเล็กน้อยพระคำของพระเจ้านี่แหละผดุงโลกพระคำของพระเจ้านี่แหละผดุงชีวิตของท่านพระคำของพระเจ้านี่แหละเป็นมรดกเป็นพันธสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกระทำกิจผ่านพระคำของพระเจ้าถ้าเราเชื่อพระคำเราจะชนะเสมอถ้าเราเชื่อพระคำเราจะสูงขึ้นทางเดียวถ้าเราเชื่อพระวจนะคำของพระเจ้าเรากำลังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าเป็นมาตรฐานในการดำรงชีวิตเป็นหลักการที่เราจะต้องยึดไว้นะคะหลายคนไปยึดประสบการณ์ประสบการณ์นี่ก็คือถ้าเราทำตามพระคำประสบการณ์ดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเปลี่ยนอนาคตเราได้เปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่เปลี่ยนอนาคตเราได้ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นมรดกของเรา เพราะฉะนั้นให้เราตีราคาในการที่เรารับพระคำเชื่อพระคำแล้วก็ใคร่ครวญพระคำเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าออกไปและก็เชื่อในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราอ่านในสิ่งที่เราศึกษาในสิ่งที่เราประกาศด้วยไม่ใช่เราพูดออกมาแต่ใจของเราก็ไม่ได้ออกมาด้วยให้เราในการที่จะเชื่อในสิ่งที่เราพูดเชื่อในสิ่งที่เราเป่าประกาศการสำแดงออกการปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติก็จะเกิดขึ้น ด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อของเรา ในทุกสิ่งที่เราทำแสดงออกถึงความเป็นเลิศเพราะเรามีพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ความสมบูรณ์แบบและคุณธรรมความสว่างความรักผลของพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของท่าน เราจัดเต็ม เรายอมจำนนให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเรา เรายอมเป็นภาชนะของพระเจ้า ที่จะยอมให้แผนการแผนงานของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าทำงานผ่านชีวิตของท่าน และเราก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จะส่งผลกระทบต่อโลก ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศ ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ร้ายๆเมื่อเรามีพระคำเราเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้า พระเจ้าจะทำงานผ่านทั้งวิญญาณทั้งคำพูดของเรา ทั้งสิ่งที่เราเชื่อก็คือพระวจนะ พระเจ้าจะรับรองการประกาศ การเป่าประกาศ การยืนยันต่อพระคำของพระเจ้า ในสิ่งที่เราเชื่อและก็มีความยำเกรงพระเจ้า ในถ้อยคำที่พระเจ้าประทานมาเหนือเรา และเราเชื่อแล้วก็รับเอา มันจะมีผลกระทบต่อ โลกใบนี้ มีผลกระทบต่อชีวิตของเรา มีผลกระทบต่อครอบครัวของเราที่ทำงานของเรา และเพื่อนๆของเรา ชุมชนของเรา เมืองที่เราอาศัยอยู่ด้วย บอกว่าเราหว่านพระสิริของพระเจ้า เราหว่านถ้อยคำของพระเจ้า เฮเมน ฮาเลลูยา วันนี้เราต้องตัดสินใจเองนะคะว่าเราจะหว่านอะไร ถ้าเราหว่านวิญญาณแตกแยกเราก็จะแตกแยก ถ้าเราหว่านวิญญาณริษยาเราก็จะเต็มไปด้วยความรุนแรงอาฆาตแค้นพยาบาท ถ้าเราหว่านสิ่งที่ดีงามในพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งเช้าวันนี้ก็ฉันก็ประทับใจ กาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เมื่อถึงเวลาเราจะได้รับผลที่เราหว่าน เราจะเก็บเกี่ยวผลนั้น เพราะฉะนั้นขอให้เราหว่านความรักหว่านพระสิริหว่าน โอ้ หลายๆอย่างที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเรา สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่รับ เราก็ขับออกไปสิคะ นะ เพราะว่าเราเป็นคนของพระเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้า ให้เรายำเกรงพระเจ้าว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เป็นไปไม่ได้ที่เรามีพระเจ้าอยู่กับเรา และเราจะดำเนินชีวิตที่แตกต่างไปกว่านี้ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะกลายเป็นคนไม่ดำเนินชีวิตตามพระคำ หลายคนเราดำเนินชีวิตโดยการที่เราไม่ได้ใส่ใจสนใจพระวจนะในสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราสอนเราวันนี้ให้เราตระหนักให้เราทราบว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และพระเจ้าต้องการให้เราที่จะประกาศพระสิริของพระเจ้าผ่านชีวิตผ่านตัวตนของเรา อย่าให้เราเสียยี่ห้อ อย่าให้คนดูถูกพระนามของพระเจ้าว่าเราเป็นคริสเตียนแบบไหน ทำไมเราไปทำบาป ทำไมเราเมา ทำไมเราล่วงประเวณี ทำไมเราทำสิ่งที่มืด วันนี้ขอพระเจ้าชำระเรา เราเป็นภาชนะที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราจริงๆถ้าเราเชื่อและยำเกรงพระเจ้าแน่นอน พระเจ้าจะให้เราดำเนินชีวิตอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระสิริของพระเจ้าจะผ่านชีวิตของท่านแน่นอน สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าขอพระองค์อวยพรขอพระองค์เจิมเราใช้เราอวยพรเราพระองค์เจ้าข้าพระสิริของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าประทับอยู่ทั้งภายในทั้งโอ้พระองค์เจ้าข้าเทลงมาเจิมเราอีกพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้เราห้อมล้อมไปด้วยพระสิริแล้วก็พระคุณและความรักของพระเจ้าเจิมเราใช้เราอวยพรเราเรายอมจำนนต่อแผนการแผนงานของพระเจ้าให้พระเยซูได้รับเกียรติให้พระคริสต์พระองค์จะขับเป็นใหญ่ในใจของเราในวิญญาณของเราเรามอบถวายชีวิตของเราเป็นภาชนะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายให้เราทอมใจไปกับพระเจ้าและเราจะเห็นการเคลื่อนไหวพระสิริของพระเจ้าฤทธานุภาพของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานผ่านชีวิตของเราอย่างไม่ธรรมดาเมื่อเราให้เกียรติพระคำของพระเจ้าเราให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้าเราให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะเห็นการอัศจรรย์และหมายสำคัญไม่มีอำนาจใดที่จะต่อสู้และต่อต้านกับเราและจะทำให้เราล้มเหลวหรือล้มลงได้เพราะเรามีพระคริสต์อยู่ในเราเราต่อต้านมารเราต่อต้านบาปเราต่อต้านทุกคำสาปแช่งเราต่อต้านทุกสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าหรือถอนและทำลายสิ่งที่มารซาตานพยายามมาปลูกมาหว่านเอาไว้ในชีวิตของเราวันนี้เราถอนออกถอนตั้งแต่รากทุกอุปสรรคปัญหาในนามพระเยซูเราสั่งให้มันออกไปเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บออกไปเราสั่งทุกอุปสรรคปัญหาออกไปจากร่างกายจากวิญญาณจากครอบครัวจากชีวิตจากคริสตจักรจากเมืองจากโอปงจากชีวิตของเราข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำเราเคลื่อนไหวเหนือเราใช้เราอวยพรเราให้เราเป็นภาชนะที่เกิดผลมากมายถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรประเทศชาติบ้านเมืองของเราขอพระสิริของพระเจ้าปกคลุมขอพระโลหิตของพระเจ้าชำระเหนือประเทศไทยพระองค์เจ้าค่ะสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าล้างประเทศไทยโดยพระโลหิตล้างประเทศไทยโดยพระโลหิตชำระพระองค์เจ้าค่ะคนไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าค่ะขอพระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้นปกคลุมเหนือประเทศชาติบ้านเมืองของเราอวยพรภูเขาทั้งเจ็ดพระองค์เจ้าค่ะชำระภูเขาทั้งเจ็ดในประเทศของเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเรามอบภูเขาของพระเจ้าเรามอบพระองค์เจ้าค่ะประเทศไทยให้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้า